สวัสดีครับผมนายสมานชัยศรีตำแหน่งนายช่างโยธาชำนาญงาน ซึ่งได้บรรจุ เริ่มทำงานครั้งแรกที่กองควบคุมการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2534 เป็นต้นมา ปัจจุบันก็ทำงานได้ 32 ปีครับ ปัจจุบันนี้ก็ขอให้ น้องๆทุกท่าน จงปฏิบัติในการทำงานให้ได้ บรรลุ สมความ มุ่งมั่นของกรุงเทพมหานคร ตามที่รุ่นพี่ๆที่ผ่านมาหลายรุ่นได้ปฏิบัติมาครับ ในส่วนตัวผมก็ครบวาระที่ครบกำหนดเกษียณอายุราชการครับ จึงขอให้น้องๆถือเป็น แบบอย่างที่สมควรจะไปปฏิบัติงานได้ครับ ในงานนี้คือผมก็ขอขอบคุณ ผู้บริหารทุก ท่านที่ผ่านมาที่ได้กำกับดูแลและ น้องๆที่ร่วมงานทุกคน ที่เอาใจใส่ในหน้าที่ของแต่ละคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม ณรงค์ยืนยงครับ ตำแหน่งนายช่างโยธา ชำนาญงานครับ บรรจุรับราชการที่กองควบคุมการก่อสร้าง ตั้งแต่ปี 2532 จนถึงขณะนี้ก็ อายุราชการก็ 32 ปีครับ ถึงเวลาแล้วที่จะต้อง จาก เพื่อนๆและน้องๆ ออกไป ใช้ชีวิต อยู่บ้านตามปกติ ตลอดระยะเวลาที่รับราชการอยู่กองนี้ รู้สึกภูมิใจมาก ที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆและน้องๆและผู้บังคับบัญชาที่ มีความรู้สึกที่ยินดี ขอขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมชายปานี นายช่างโยธาชำนาญงาน กลุ่มงานควบคุมการก่อสร้าง3ครับ เคยรับราชการครั้งแรกที่สำนักปลัดกองผังเมืองเมื่อปีพ.ศ. 2529 ทำงานที่กองผังเมืองครบ2 ปีก็ได้ย้ายมาที่สำนักการโยธาที่กองแผนงาน ได้ประมาณสัก4 เดือน จากนั้นก็ย้ายมาที่ กองควบคุมการก่อสร้างเมื่อปี 2531 ซึ่งปัจจุบันนี้ ล่วงเลยมาแล้วก็ประมาณ 34 ปี ตลอดระยะเวลาที่ทำงานที่กองนี้ก็ รู้สึกภูมิใจกับท่านผู้บริหารและเพื่อนๆ ข้าราชการ ที่ควบคุมงานด้วยกันและทำงาน แก้ไขปัญหา ทำให้งาน ที่ทำลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี ก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร ทั้งที่ผ่านมาและปัจจุบัน ที่ได้ร่วม กันทำงานจนประสบความสำเร็จ ขอขอบคุณครับ
เก็บเกี่ยวความฝันและความหวังดีไมตรีมาให้ ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝันทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทางนั้นใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆ เก็บเกี่ยวความฝันและความหวังดีไมตรีมาให้ ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝัน ทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทั้งนั้นใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆอยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆอยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกันได้นานๆ